ไฟแสนลูกชายภูน้อย
หรือไทยเลซิน
ลูกชายภูน้อยนะพี่น้อง
ลงรอ
ไฟ
หรือไทยเลซิน
ลูกชายภูน้อยพี่น้องไฟแสนขนาดท่อห้าเนาะ
ครับหน้าที่ของลูกชายผู้น้อยนะครับ
ก็สายไฟพี่น้อง
ครับล่อตัวเลขรอบการตลาดนะครับกับเป็นบั้งไฟบังตัดสินหนึ่งไทยนะครับ
ลูกชายภูน้อยพี่น้อง ไฟแสงขนาดท่อห้าเนาะ
มามามาขอมาคุยหน่อยนะ
หกเพียงหลายมาหกเพียง มาหกเพียงมา บ่เอาหลายกูเอาสองร้อยบาทหนึ่งดิ
ลูกชายภูน้อยพี่น้องทีมงานก็ลงมาไหวแม่นางหน่อยธรณีเนาะ ที่ฐานเนาะ
มึงมีหูป่ะ
มามามาขอมาคุยกับช่างนะนี่ มันสิทำนะครับ มันสิบอกกัดบอกเกณฑ์ถ้ามันทำมา
ลูกชายภูน้อย
มามามาคุยกับปัจจัยช่างนะนี่
มาแล้วก็สร้างแล้วกูได้เงิน
โอ้ย ไปใส่เบิร์ดเนาะพี่น้องทางตามเนาะ
ใช่ภูน้อยนะพี่น้อง บรรยากาศ
มามามาสร้างจากสู่สี่แปด มามามาขับมาคุยเนี่ย โอ้ยมีจัก เพื่อนได้เงินเบิดแล้วเด้อเมียล่ะ อ่า
ตามจากหกเพียงกูได้กำกูนั่นล่ะ
ใกล้เบิดแสงแล้วพี่น้องเนาะค่ำแล้ว
อืม
ฐาน
อ่าใส่ละ
หาโมงกว่า
ไอ้ ฐานสองนี่ ลงมาก่อนลงมาก่อน บ่แม่นคิวเจ้า
ศรีสยามแม่นบ่
ภูมินาเล่น
ศรีสยามเขา
ลงมาลงมาบ่มันเกี่ยวเจ้าของ
ฐานสามแม่นไผ่ไผ่ดำฐานสาม
ฐานสามแม่นอะไรนี่ ผู้ศรีฐานทัพบิดาเนี่ยเราจะขึ้นฐาน สาม เราจะขึ้นฐานสามแล้วก็สุดรวดมาขึ้นฐานสอง
มันเป็นคิ้วของศรีสยามแม่นบ่
แม่น
ฐานสอง ตอนนี้ฐานสามผู้ใดขึ้นอยู่นั่น
ศรีสยาม
ของไอ้ ยังโอ้ภาค
แสงเจริญแสงเจริญ
แสงเจริญ
ครับแสงเจริญ ก่อแสงแสงเจริญบวกสิงห์ก่อสร้างอยู่ฐานสาม
ศรีสยามพี่น้อง ศรีสยาม
ครับคุยกับฐานหนึ่งก่อนนะครับทีมงานของลูกชายผู้น้อยนะครับ ครับเทพบอยว่าเป็นถอนหรือบ่เทพบอย ครับเทพสุริยาย่างบอ น้องนับดาวย่างบอ ครับขอไปแจ้งไพ่ดำเด้อ
อยู่นั่งอยู่ อ่าลูกชายผู้น้อยชักไม่ต่อย อ่าขยับเลยขยับเลยพี่น้องขยับเลย
เอามาบังลูกชายผู้น้อยพี่น้อง
อ่าพูดมาเล่น
ลูกชายผู้น้อยเนาะ
หลังจากลูกชายผู้น้อยมันผู้ใดเลย พี่มันผู้ใดเบิ่งหายกันนะ
แม่นเทพบอยแล้วรู้ว่าเทพบอยสิถอนแล้ว
อ่าเรียบร้อยที่ถอนมาขึ้นฟังพี่ก็ได้เด้อพูดมาเล่นนี่ขึ้นฐานนี่ก็ได้นี่
เออ เออเอาพวกนั้นมาขึ้นที่
อ่าพูดมาเล่นเนี่ยมาขึ้นฐานหนึ่งนี่มาพูดมาเล่นนี่
ครับฟังนั้นเอาไว้ให้
หลังจากวันนี้แล้วขึ้นฐานนี้เลย
ครับฟังนั้นเอาไว้ให้ศรีสยามนะ
อ่า
ไปนะครับทีมงานของลูกชายผู้น้อยหนึ่งในอึงไข่บังสุดท้าย ตัวเลขพี่น้องคุยกันจำกันนับเด้อนะครับทวนตัวเลขกันด้วยเลขใดเลขไผเลขมั่นจำกันให้ดีจำกันให้แม่น ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน ลูกชายผู้น้อย จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ดันไปลูกดันไป ดันไปน็อต
ดันไปดัน
ไปน็อตไป
ติดตั้งกันไหลไปมองแปนอยู่ดอก
ให้ผู้น้อยพี่น้องบ้างนี่ ทีรีทีรีทีรี
ล่างไปลูก ครับกลับขึ้นไปอีก ล่างงามๆ
สุดยอดพี่น้องบ้างนี่ชายผู้น้อยเนาะ
ครับยัง ลากยังเลื่อยนะครับยังบ่ได้เวลา ล่างไป สมควรเกียร์เวลาแล้ว
โยกปิด
ห้าสิบ ควันไหลกบเด้อฟังนี่ ครับฟังนี่ควันผมนะครับ
ยอดสุดหัวสุดเปิดทันทีนะครับ วางหางนี้ เปิดทีละหน่อย หางดี
หางดีพี่น้อง
เบิ่งกันไปนะครับ เริ่มโยกแล้วละ หลังจากนิ่งมาพอประมาณ
กับบอทัดนิ่งปันไดเด้อนอดเลย ครับน้ำหนักมันอยากอยู่ทั้งหัวน้อยๆพอมันหัวสุดมันเปิดหน่อยตามที่ไพ่ดำแจ้งนะครับ ปลายหางมันขาดออกหน่อยนึงนะครับมันก็เลยเป็นหูเวียงสีไวๆ เป็นขาวบางๆครับ บินสูง ลีลาการลงบ่ค่อยนิ่งนะครับ แต่กับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประคองตัวได้ดีครับ ร้อยสี่สิบผ่านไป
ร้อยสี่สิบผ่านไปพี่น้องลูกชายผู้น้อยเนาะ ตอนมีแสง
อีกคนในฝ่าขาวบางๆ ปลายหางมันขาดออกน้อยนึงนะครับ เตะล่องยางไปฟัง ขวาไปกันนะ ฟังปลาไว้นี่ฟังทางหลังพาไปสุด ยางไปเบิ้ง มันเป็นตะวีดดอนให้ห้องบ่ ครับที่มีขาวกลุ่มหนึ่งที่ร้อยตัวอยู่นะครับ หางอยู่เหนือนั่นขึ้นไปน้อยนึงนะครับ ไปตาตาครับเสียไป เบิ่งเป็นตะวีดดอนบ่มันเป็นหุ่นที่เบียดอยู่นี่ ครับคอยโยกคอยวนหมุนตีเป็นวงเกียร์ ร้อยเก้าสิบผ่าน
ร้อยเก้าสิบผ่านไป
ก้อนนี้แหละก้อนเดียวนี่ละ
ชายผู้น้อยเนาะ
มันจะอยู่เรียมซ้ายมองสีมากๆกัน ก้อนขาวก้อนเดียวนั่น เบียดมองสีมากๆลงมาครับ สองร้อยครับ สิบคะแนนผ่านไป กำลังสิมาเป็น ขาวสีไล่ๆครับ แหมยางไปหลัง เยี่ยคู่นี่แม่งบีดบ่ หมูเข้าไปในป่าไว้มันเลี้ยวเห็นเจ้า ได้บ่ อ่ะบ่แม่นมันกินดอนบ่ บ่ได้ว่าถนัดว่าถนัดได้เด้อนี่ กินบ่ ครับอยู่ในป่ากลุ่มไล่ๆนะครับกลุ่มไล่ๆบางๆนะครับ สอดไล่บางๆลงมา สองร้อยหกสิบผ่าน
สองร้อยหกสิบผ่านไปพี่น้องเนาะใช่ผู้น้อยเนาะ
ยางน้ำเขาไปก้อนบาน
ขาวนวลๆนะครับก่อนจะมาหาดำเป็น พอโยกไปก็ลดระดับลงมานะครับ
ว่าไปนั่นไปมันบิดตอนนี้
ไปมาเครื่องมาหา
ไปลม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 
ทำการลดดำลงมา เป็น ขาวนวลๆนะครับ
โอ้ยปิวไปน้ำลมบุโอ้ย
ไปเปลี่ยนระดับ
สามร้อยผ่าน
เอาเบิ่งเลขสี่ร้อยโดนสี่ร้อยเก้านั่นแหละ
ด้วยนะครับ
ไปไม่สุด เอา
สี่ร้อยเก้าขึ้นนั่น
เบา
ไปน้ำลม
เบาแหง
บอกว่าน้องป่าบ่ได้บัง
ก็
โอ้ย ไก่มันไก่มันตัวน้อยนึง ไหนหรอว่ามัน
เหนือครับ คุมดำบางๆไปครับ
ไหนหรอ
สามร้อยสี่สิบผ่านไป
เออนั่นคันเฮ็ดครับมันอยู่ไก่
คอยโยกคอยวนเบานิ่ม
เบิ่งเลขสี่ร้อยเก้าโลดจังหวะอยู่
ครับเป็นที่เบาดีนะครับ
เอาไปน้ำลมเลย
ที่เบาดี โล่งเป็นโล่งละ
อยู่เห็นว่าจะไม่มีหรอ
ฟังนี่
อีกห้าร้อยเรื่องหัน
ครับเป็นเท่าๆที่มันฝังตัวอยู่บางๆเด้อนะครับ
ไหน
เลือดตกไปบางเป็นเท่าๆที่มันฝังตัวอยู่บางๆนะครับ
จากไปไม่ดี
คอยวนคอยโยกคอยหมุนเบาๆนิ่มๆสามร้อยแปดสิบผ่าน ครับอีกหลายรายจังสีมากกระทบก้อนดังใหญ่นะครับ อึ่งไข่ให้ความสนใจด้วยนะครับ อึ่งไข่หันมาดู มองข้ามราคาดูที่อึ่ง เบิ่งเด้ออึ่งไข่เบิ่งน้ำกันเด้อนะครับ คอยโยกคอยวนเบาๆนิ่มๆ เดินโตเข้าหาคุ้มดำๆครับแนวนอนของเพื่อนนะครับ ออกมาเป็นคุ้มดำๆยับออกมาพี่ติดดอนแต่ผันนี้หลังคาเฮือนนะครับ เออแต่ว่าอึ่งไข่เปลี่ยนมือแล้วนะครับ คอยโยกคอยวนลงนะครับเบาๆบางแต่ยังบางสูงนะครับมาฟังนี่แต่ยังบางสูงนะครับ ตามลงมา เปิ้ล สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนน นี่
รางวัลที่สอง
เบิ้งเอาโลดสี่ร้อยสามสิบห้า
สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนพี่น้อง
เบิ้งเอาโลดตู้ไฟลำบากซ้ำใด
ลูกชายภูน้อยเนาะ ลูกชายภูน้อยพี่น้อง
แสนกูไม่ได้แก่ใช่ไหม
สี่ร้อยสามสิบห้าเนาะ
มาคุยครับ
ได้ที่สอง.